ในยุคที่ความเป็นส่วนตัวและอิสรภาพในการเลือกใช้แอปพลิเคชัน กลายเป็นเรื่องสำคัญมากขึ้น เรื่อยๆ เรื่องราวของแอปพลิเคชันทางเลือกบน iOS กลับมาเป็นประเด็นร้อนอีกครั้ง โดยเฉพาะเมื่อเวอร์ชันเบต้าของ iOS 26.2 สำหรับนักพัฒนาทดลอง สามารถดาวน์โหลด และติดตั้งแอปพลิเคชันจากแหล่งภายนอกเช่น App Store และ PAL รวมถึงเกมยอดนิยมอย่าง Fortnite จากค่าย Epic Games ได้ในตลาดญี่ปุ่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนบนแพลตฟอร์มของ Apple นี่คือสิ่งที่ทำให้หลายคนตื่นเต้นและสงสัยว่ามันจะเปลี่ยนโฉมหน้าของการใช้งาน iOS ไปอย่างไร ถ้าคุณยังจำกันได้ในปี 2020 Epic Games ได้สร้างความท้าทายให้กับ Apple ด้วยการเพิ่มช่องทางการชำระเงินของตัวเองเข้าไปในแอป Fortnite โดยไม่ผ่านระบบของ Apple ซึ่งขัดกับกฎของบริษัทอย่างชัดเจน ผลที่ตามมาคือแอป Fortnite และ Epic Games ถูกถอดออกจาก App Store ทำให้ผู้ใช้งานไม่สามารถดาวน์โหลด หรืออัปเดตได้ตามปกติ แต่ในช่วงต้นปี 2024 กฎหมาย Digital Market Act DMA จากสหภาพยุโรปได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงแนวทางนี้อย่างชัดเจน โดยอนุญาตให้ผู้ใช้ในยุโรปสามารถติดตั้ง store ภายนอกและชำระเงินโดยตรงกับแอปพลิเคชันได้ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสใหม่ ให้กับผู้ใช้งานที่ต้องการอิสรภาพมากขึ้น และล่าสุดในเดือนสิงหาคม 2025 คณะกรรมการการค้าความเป็นธรรมของญี่ปุ่น Japan Fair Trade Commission ก็ได้ออกแนวทางกฎหมายใหม่ในชื่อ พระราชบัญญัติการแข่งขันซอฟต์แวร์บนมือถือ ซึ่งระบุว่าแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่อย่าง Apple และ Google ห้ามไม่ให้ปิดกั้นหรือจำกัดการใช้งานของแอปพลิเคชัน จากภายนอกรวมถึงเรื่องของการชำระเงิน ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคม 2025 นี่คือเหตุผลที่ทำให้ญี่ปุ่นกลายเป็นประเทศแรกในเอเชียที่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งภายนอกได้อย่างถูกกฎหมาย ซึ่งคาดว่าการอัปเดต iOS 26.2 เวอร์ชันเต็มจะพร้อมให้ใช้งานในช่วงระหว่างวันที่ 9 ถึง 16 ธันวาคม 2025 ซึ่งเป็นช่วงก่อนกฎหมายฉบับนี้จะมีผลบังคับใช้พอดีนับเป็นก้าวสำคัญที่อาจเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามอง และใช้งานแอปบนอุปกรณ์พกพาของเราในอนาคตอย่างแน่นอนลองคิดดูสิว่า ถ้ามันเกิดขึ้นในประเทศอื่นบ้างคุณ คิดว่าทำไมบริษัทอย่าง Apple ถึงต้องยอมรับกฎหมายที่ขัดกับแนวทางเดิมของพวกเขา แล้วคุณล่ะคิดว่า ทางเลือกนี้จะเป็นประโยชน์หรือสร้างความวุ่นวายให้กับระบบนิเวศของแอปพลิเคชันบน iOS